สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกช่วงเวลาที่เรากำลังจะเดินทางร่วมกันในความเข้าใจที่ลึกซึ้งและอบอุ่นในหัวใจ ขณะนี้ลมหายใจของเรากำลังเชื่อมโยงกับช่วงเวลาปัจจุบัน และทุกสิ่งรอบตัวเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบงัน แต่ก็เต็มไปด้วยความหมายที่แฝงอยู่ในทุกลมหายใจ แม้เราจะมองเห็นเพียงสิ่งที่จับต้องได้ หรือเสียงรอบตัวที่ฟังได้ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใน คือความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย ทุกอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และร่างกายของเรา ต่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่เว้นแม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา สิ่งที่เราผูกพันและยึดถือไว้ ก็ตกอยู่ในกฎแห่งการเกิดขึ้นและดับไป ความรัก ความโกรธ ความสุข ความเศร้า แม้แต่ร่างกายที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ก็เป็นเพียงสภาพชั่วคราวที่เกิดขึ้นจากปัจจัยหลายอย่าง การเข้าใจความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เรารู้สึกสิ้นหวัง แต่เพื่อให้เราได้เตือนรู้และไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ยั่งยืน การตระหนักถึงความไม่เที่ยงช่วยให้ใจเราอ่อนโยนต่อความเปลี่ยนแปลง และเข้าใจว่า แม้แต่ความเจ็บปวดหรือความสุขที่เกิดขึ้น ก็เป็นเพียงสภาพชั่วคราว สิ่งที่เราเคยยึดมั่น เช่น ร่างกาย ความสัมพันธ์ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความคิดและตัวตน ล้วนเป็นสังขารที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย และจะเปลี่ยนแปลงไปในเวลาอันสั้น การมองเห็นความจริงนี้จะช่วยให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น ลดความทุกข์ที่เกิดจากการเกาะกลุ่มสิ่งไม่เที่ยง และเปิดใจรับสิ่งที่เกิดขึ้นและจากไปอย่างสงบ แม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเรียนรู้และยอมรับความไม่เที่ยงนั้น คือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คอยสอนให้เราปล่อยวาง และเข้าใจธรรมชาติแท้จริงของทุกสิ่งในชีวิต เราจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ สัมผัสความงดงามของทุกช่วงเวลาที่แปรเปลี่ยนไป และค้นพบความสงบที่แท้จริงในหัวใจของเราเอง ขณะนี้ลองปล่อยความคิดเกี่ยวกับอดีตและอนาคตลง มองลมหายใจที่ผ่านเข้ามาและจากไป ให้ความไม่เที่ยงนั้นเป็นครูที่ค่อยๆนำทางเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และความสงบภายในอย่างแท้จริง
เมื่อเราเริ่มเข้าใจความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ใจของเราจะเริ่มสงบลงอย่างอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของที่เราเคยรักหรือยึดมั่น การรับรู้ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ช่วยให้ใจเรามีความมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้น การยอมรับความไม่เที่ยงนั้นทำให้เราไม่ถูกกระแสความอยากหรือความกลัวครอบงำ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะเพิกเฉยต่อชีวิตหรือความรู้สึก แต่คือการเห็นความจริงของสรรพสิ่งอย่างชัดเจน และเต็มใจให้มันเกิดขึ้น และดับไปตามธรรมชาติ การฝึกสังเกตจิตใจและอารมณ์ของตนเองในทุกลมหายใจ คือการฝึกสมาธิที่ช่วยให้ใจสงบและมั่นคง ความสุขหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น แม้จะรุนแรงเพียงใด ก็จะผ่านไปเหมือนคลื่นที่ขึ้นแล้วลง การตระหนักถึงความไม่เที่ยงนี้ ช่วยให้เราไม่หวั่นไหวต่อการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงใด ๆ การปล่อยวางคือการให้ใจได้มีอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น และเปิดรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้าน การใช้ชีวิตด้วยความตระหนักรู้ในทุกช่วงเวลาทำให้เราเห็นความจริงของสังขาร และทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจอย่างชัดเจน การเฝ้าสังเกตความเกิดดับของจิตใจ ช่วยให้เราเข้าใจตัวตนและสรรพสิ่งได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเมื่อเข้าใจการเกิดดับเหล่านี้ ใจจะสงบ รู้จักอยู่กับปัจจุบัน และไม่ผูกพันกับสิ่งภายนอก ความเข้าใจนี้ไม่เพียงลดความทุกข์ แต่ยังสร้างความรู้สึกอิสระ และความสุขที่แท้จริงภายในใจทำให้ทุกลมหายใจมีค่า และเต็มไปด้วยความสงบ แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง ใจที่ยอมรับความไม่เที่ยงก็ยังคงอยู่ในความสงบและมั่นคงอย่างแท้จริง การฝึกใจเช่นนี้เป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความเข้าใจ และความอิสระภายในที่ลึกซึ้งและยั่งยืน การเฝ้ามองและยอมรับความไม่เที่ยงทำให้เราเรียนรู้ที่จะรักและปล่อยวางไปพร้อมๆกันทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสงบและความชัดเจนในทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นและผ่านไป
การฝึกสังเกตความไม่เที่ยงในชีวิตประจำวัน เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยพัฒนาปัญญาอย่างลึกซึ้ง การเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงเล็กๆรอบตัวทำให้เราเข้าใจว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป และช่วยให้ใจมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน การไม่ยึดติดกับความคาดหวัง หรือความต้องการให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ เป็นกุญแจสำคัญในการลดความทุกข์ เมื่อใจตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไป ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ก็จะค่อยๆเบาลง การเข้าใจความไม่เที่ยงยังช่วยให้เราเห็นความจริงของอนัตตา ไม่มีกายใจใดเป็นตัวตนถาวร ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย การมีสติอยู่กับปัจจุบันและเห็นความเกิดดับของจิตใจ ช่วยให้เราไม่ถูกความสุขหรือความทุกข์ครอบงำเกินไป การฝึกสมาธิเพื่อสังเกตความไม่เที่ยงนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรม แต่เหมาะกับทุกคนที่ต้องการความสงบภายในใจ การเริ่มต้นง่ายๆ คือการสังเกตลมหายใจ ความคิด ความรู้สึก และปฏิกิริยาของตัวเองในแต่ละวัน การตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ ช่วยให้เราพบความสงบภายในที่มั่นคง แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การฝึกจิตแบบนี้ช่วยสร้างความชัดเจนและความเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่ง การเห็นความเกิดดับและการไม่ยึดติดทำให้เรามีอิสระจากความทุกข์ และสามารถดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข และมีสติอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสังเกตความไม่เที่ยงจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ใจสงบและเข้าใจชีวิตในทุกมิติ การพัฒนาความเข้าใจนี้ทำให้เรามีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง และไม่ตกอยู่ในความทุกข์ เพราะยึดมั่นถือมั่น การเฝ้าสังเกตและทำความเข้าใจกับธรรมชาติของความไม่เที่ยงจึงเป็นเส้นทางสู่ความสงบ และความชัดเจนภายในที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ การสังเกตและฝึกใจแบบนี้จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา และใจที่มั่นคงต่อความไม่เที่ยงในทุกขณะของชีวิต
การสังเกตจิตใจทำให้เราเข้าใจความปรารถนา ความกลัว และสามารถปล่อยวางทีละน้อย การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ช่วยให้ใจมีอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยกรรม และไม่ตกอยู่ในวงเวียนของความทุกข์ การไม่ยึดติดกับอดีตหรืออนาคตทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การเข้าใจความไม่เที่ยง ความทุกข์ และอนัตตา เป็นพื้นฐานของการลดความทุกข์และสร้างสติปัญญา การกระทำ คำพูด และความคิดที่มีเจตนา เป็นตัวกำหนดกรรม แม้แต่ความคิดเล็กๆ ก็สามารถสร้างกรรมได้ทั้งทางบวกและทางลบ การฝึกสมาธิและสติช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนเจตนาจากการตอบสนองทางอารมณ์ ไปสู่ความเข้าใจด้วยปัญญา นี่คือวิธีเปลี่ยนกรรม โดยไม่ต้องพึ่งพิธีกรรม หรือความพยายามฝืนใจ การตระหนักถึงความไม่เที่ยง และกรรม ช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายในชีวิตด้วยความสงบและมีสติ การฝึกใจให้ปล่อยวาง และไม่สร้างกรรมเลวเพิ่มขึ้นทำให้สามารถมุ่งสู่ความดีและความสุขในใจได้อย่างแท้จริง การดำเนินชีวิตด้วยความตระหนักรู้ในปัจจุบัน และการไม่ยึดติดทำให้เรามีความยืดหยุ่นต่อทุกสถานการณ์ การสังเกตและเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ ช่วยให้เราเลือกการกระทำและความคิดที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า การมีสติอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เป็นเส้นทางสู่อิสรภาพภายในใจ การฝึกฝนนี้ช่วยให้ใจสงบ และพร้อมรับความท้าทาย โดยไม่ตกอยู่ในความทุกข์หรือความโลภ ความเข้าใจในความไม่เที่ยง และกรรมจึงเป็นกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาและสงบสุข การฝึกสมาธิช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราทำให้ไม่ยึดติดกับความสุขหรือความทุกข์ชั่วคราว การตระหนักถึงความไม่เที่ยง ช่วยลดวงจรของการสร้างกรรมใหม่ เมื่อใจไม่ยึดติด ความโกรธ ความอยาก และความกลัวจะไม่สามารถครอบงำ การฝึกฝนทุกวันทำให้ทุกกิจกรรมในชีวิตกลายเป็นโอกาสในการปฏิบัติ ทุกลมหายใจ ทุกการเคลื่อนไหว และทุกความรู้สึกเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการเกิดและดับของสังขาร ใจเริ่มมีระยะห่างจากสิ่งเร้าและความรู้สึก ไม่ตอบสนองเกินความจำเป็นทำให้รักษาความสงบแม้เผชิญความโกรธ หรือความเศร้า การปล่อยวางไม่ใช่ความเพิกเฉย แต่เป็นการมีสติอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเข้าใจแล้วเราสามารถกระทำด้วยปัญญาและความ
เมตตาไม่ใช่จากอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วขณะ ผลลัพธ์คือใจมีอิสระและสงบ แม้อยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การสังเกตและฝึกสติทำให้เราสามารถรับมือกับสิ่งเร้าต่างๆได้อย่างมีสติและมีความกรุณา การปล่อยวางช่วยให้ใจไม่สร้างกรรมเลวเพิ่มและมุ่งสู่ความดีภายในทุกขณะ การดำเนินชีวิตด้วยความตระหนักรู้ในปัจจุบันและไม่ยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดความสงบภายในที่แท้จริงและความสุขที่ไม่ผันแปร การฝึกสติและสมาธิในชีวิตประจำวันทำให้เรามีความเข้าใจในความไม่เที่ยงและสามารถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ด้วยความชาญฉลาดและมีความกรุณา การตระหนักถึงความไม่เที่ยงช่วยให้ใจลดการยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งของ บุคคล หรือสถานะต่างๆ เมื่อใจไม่ยึดติด การสร้างกรรมใหม่จะไม่หนักหน่วง การกระทำที่ดีไม่ขึ้นอยู่กับความคาดหวังผลลัพธ์ แต่เกิดจากความเข้าใจที่ลึกซึ้ง การใช้ชีวิตด้วยปัญญาและความเมตตาอยู่ในทุกลมหายใจ การมีสติช่วยเปลี่ยนแปลงกรรมเก่า ลดทุกข์และสร้างโอกาสแห่งความสุข การปฏิบัติไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา ทุกช่วงชีวิตเป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้ ใจไม่ยึดติด ไม่วิ่งตามอดีตหรืออนาคต แต่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงภายในนำมาซึ่งอิสรภาพของใจ แม้โลกภายนอกยังคงไม่เปลี่ยนแปลง การเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความไม่เที่ยง ความทุกข์และความไม่มีตัวตน เป็นหนทางสู่การหลุดพ้น ความจริงที่ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นประตูสู่ความสุขที่แท้จริง การเห็นชัดถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตทำให้เรารู้จักปล่อยวาง และมีความสงบอย่างแท้จริง การฝึกสติและสมาธิช่วยให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความรู้และความกรุณา ไม่ติดอยู่กับความโลภความโกรธหรือความหลง การตระหนักถึงธรรมชาติของสังขารทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และสถานการณ์ภายนอก ทุกลมหายใจ ทุกความรู้สึกเป็นโอกาสในการเรียนรู้และฝึกฝน การใช้ชีวิตด้วยการสังเกตอย่างมีสติทำให้เกิดความเข้าใจในความไม่เที่ยง และนำไปสู่ความสงบภายใน และความสุขที่ไม่ผันแปร
เมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงในทุกสิ่ง สิ่งเหล่านี้จะสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง และเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ทุกความสุข ความทุกข์ ความรัก หรือความเสียใจ ล้วนเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ การสังเกตและเข้าใจความไม่เที่ยงทำให้ใจเราไม่ยึดติดกับสิ่งใดเกินไป ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ หรือชื่อเสียง ทุกสิ่งล้วนเป็นสังขารที่เกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย การยอมรับความจริงนี้ไม่ใช่การนิ่งเฉยหรือสิ้นหวัง แต่เป็นหนทางที่จะทำให้ใจสงบและมีอิสระภายใน การฝึกสติและสมาธิอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เรามีพื้นที่ว่างระหว่างใจและอารมณ์ทำให้สามารถตอบสนองต่อชีวิตด้วยปัญญาและความเมตตา มากกว่าที่จะถูกอารมณ์หรือความปรารถนาครอบงำ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบหรือความรัก แต่เป็นการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความเปลี่ยนแปลงและการเกิดดับของทุกสิ่ง การเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันและสังเกตความคิด ความรู้สึก และการกระทำของตนเองทำให้ทุกกิจกรรมในชีวิตกลายเป็นโอกาสในการฝึกฝน การตระหนักถึงความไม่เที่ยง ช่วยลดความทุกข์จากการยึดมั่นถือมั่น และเปิดทางให้เกิดความสงบภายใน ความเข้าใจนี้เป็นการปลดปล่อยใจจากพันธนาการของกรรมและอารมณ์ทำให้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติและความเข้าใจอย่างแท้จริง
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมเดินทางมาพร้อมกันในครั้งนี้ หากชอบวิดีโอนี้ กรุณากดถูกใจและสมัครสมาชิก เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของเรา เราหวังว่าจะได้พบกันอีกในวิดีโอหน้า เพื่อร่วมเรียนรู้และฝึกฝนการมีสติ สัมผัสความสงบภายใน และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างลึกซึ้ง การฝึกฝนและการสังเกตตนเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราเติบโตทั้งทางจิตใจและจิตวิญญาณ ทำให้ทุกลมหายใจ ทุกความคิดและทุกการกระทำกลายเป็นบทเรียนและโอกาสในการปล่อยวาง การอยู่กับปัจจุบันทำให้เราเข้าใจอย่างแท้จริงว่าความสุขและความทุกข์เป็นเรื่องชั่วคราว และเมื่อใจของเรายึดติดกับสิ่งใด ความทุกข์เกิดขึ้นทันที การปล่อยวางจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สงบและมีอิสระภายใน สงบเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และมีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น การเข้าใจความไม่เที่ยงจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่แท้จริง และความสงบภายในที่ไม่ผันแปร การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน เป็นการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญญา และความเมตตาในทุกช่วงเวลา และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนฝึกฝน และดำเนินชีวิตโดยความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของสังขารทั้งหลาย